สำหรับวิธีการไดคัดงานนะคะ ก็ง่ายมากเลยนะในแอป PicsArt นะมันก็จะมีตัวฟังก์ชันให้ใช้งานอยู่นะคะ เริ่มต้นนะเข้ามานะคะ เปิดแอปเลยพอเปิดแอปเข้ามาแล้วนะ ก็กดที่ไอคอนบวกค่ะ แล้วก็เปิดรูปนะคะที่เราต้องการจะไดคัดขึ้นมา หลังจากที่เปิดรูปเข้ามาแล้วนะคะ ก็ดูด้านล่างนะ ด้านล่างนะคะจะเป็นพวกฟังก์ชันต่างๆใช่ไหมให้เรานะคะเลื่อนแล้วหาตัวไอคอนกรรไกรนะ ฟังก์ชันชื่อว่าตัดออก ตัวนี้ พอกดเข้ามานะคะ ให้เราเลือกได้เลยสำหรับหน้านี้นะจะเป็นหน้าของการเลือกพื้นที่ที่เราต้องการไดคัดก่อน ซึ่งตรงนี้นะคะลองสังเกตดูด้านล่างจะมีไอคอนอยู่2ตัวตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นไอคอนรูปคนกับอีกตัวหนึ่งนะจะเป็นไอคอนที่เป็นเส้นปะนะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าเปิดเข้ามานะคะ ถ้ารูปของคุณเป็น รูปคนนางแบบอะไรพวกนี้นะคะ คุณสามารถเลือกใช้ตัวไดคัตตัวเลือกพื้นที่ที่เป็นไอคอนรูปคนได้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณก็สามารถเลือกได้เห็นไหมตรงนี้มันจะมีให้เลือกบุคคลใบหน้าเส้นผมนะคะ เลือกเฉพาะส่วนหัวเลือกพื้นหลังคุณสามารถเลือกได้เลย และอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นตัวเส้นปะตัวนี้จะเอาไว้สำหรับไดคัตพวกสิ่งของต่างๆนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ตัวนี้ได้เหมือนกัน ถ้าเป็นตัวเส้นปะเนี่ยพอคุณกดเนี่ย มันจะมีขนาดนะคะของตัวพู่กันให้ใช้ คือตัวนี้มันจะเป็นการลาก ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ มันจะเป็นการลากนะคะ เลือกพื้นที่คือลากเส้นนะคะ ไปตามขอบวัตถุนะ ให้เส้นมันมาบรรจบกัน แบบนี้นะคะ แล้วก็กดลูกศร มุมขวาด้านบนนะคะ มันก็จะไปอีก step หนึ่ง แต่นี้เดี๋ยวจะทำแบบ ง่ายให้ดูนะคะ ในส่วนของที่เป็นรูปนางแบบนายแบบรูปบุคคลนะคะ ตัวนี้นะให้คุณกดที่ไอคอนนะคะ ที่เป็นรูปคนแล้วก็เลือกบุคคลเลย มันก็จะทำการเก็บพื้นที่ให้อัตโนมัติแบบนี้ ตรงนี้นะคะพอเข้ามาตัวนี้ที่ขึ้นสีแดงแบบนี้แสดงว่าคุณเข้ามาในส่วนที่2แล้ว ซึ่งส่วนที่2ตัวนี้นะคะ คือการเก็บงานค่ะ ซึ่งการเก็บงานตรงนี้นะคะ เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวอธิบายด้านล่างก่อนนะ ด้านล่างนะคะ ตรงนี้พอเข้ามาเนี่ยมันจะมีตัวไอคอนนะคะ มีฟังก์ชันย่อยลงมานะ ตัวแรกนะคะคือพู่กัน พู่กันเนี่ยเอาไว้เติมพื้นที่ สีแดงเนี่ยคือพื้นที่ตรงที่เราต้องการใช้ต้องการเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้มันคือการเติมพื้นที่เข้าไป ให้มันเต็ม คือเลือกพื้นที่ตรงที่คุณต้องการไดคัตเอาไว้ ตัวที่2นะคะ คือยางลบ ตัวยางลบเนี่ยนะคะ เอาไว้ลบค่ะ ตัวนี้ก็คือมันจะเป็นการลบเอามาร์คสีแดงออกแบบนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะจะสามารถเลือกหัวพู่กันได้นะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นไอคอนรูปตาตัวนี้ออมแนะนำว่าถ้าใครเข้ามาที่ตัวขั้นตอนนี้แล้วนะ ให้คุณกดตัวนี้ก่อน กดเปิดตาแบบนี้ นะมันจะขึ้นนะคะโชว์เฉพาะพื้นที่ตรงที่เราต้องการใช้ ก็คือตัดตรงพื้นที่ที่เราไม่ต้องการออกไป เพื่อให้เห็นพื้นที่ของตัวองค์ประกอบตัวนางแบบสินค้าของคุณเนี่ยได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งตัวเนี้ย พอเข้ามาส่วนนี้แล้วอ่ะมันคือการเก็บงานให้ละเอียดแล้ว เพราะโดยพื้นฐานเนี่ยคือตัวระบบอะค่ะมันจะเก็บงานมาให้เข้าๆนิดนึง แต่ว่ามันอาจจะแบบว่า เก็บไม่หมด ยกตัวอย่างอย่างเช่นเดี๋ยวออมเติมอันนี้ก่อนนะ อันนี้นะคะ เติมพื้นที่เข้าไป ที่ออมบอกว่ามันเก็บมาไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่เนี่ย ลองสังเกตดูที่ขอบ เห็นไหมมันจะมีความฟุ้งๆอยู่ อย่างเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราเลือกเอารูปแบบนี้ค่ะ ไปทำงาน มันอาจจะดูแบบ ดูหลอกอะดูปลอมได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้พวกนี้เราต้องเก็บความฟุ้งออกไปก่อน วิธีการเก็บความฟุ้งนะคะ ก็คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยปิดตาเรียบร้อยนะคะ ให้คุณขยาย เช็คงานก่อนเลยว่าตรงไหนที่คุณต้องการเก็บงานบ้าง อย่างอันเนี้ยมันจะมีความฟุ้งๆนะคะ ที่ตัวขอบของรูปนางแบบ ตรงนี้ออมก็จะใช้การ เลือกที่ยางลบนะคะ ปรับขนาดหัวพู่กันนะคะ ให้มันพอดีนะ กับการลบไอ้ตรงขอบฟุ้งๆเนี่ยออกไป วิธีการก็คือให้คุณใช้2นิ้วนะคะ จิ้มลงไปนะ แล้วขยายให้ใหญ่ๆเลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ คุณก็เลือกที่ยางลบนะคะ ให้มันขึ้นตัวแถบสำหรับเลือกหัวพู่กันแบบนี้ แล้วก็ทำการปรับแต่งได้เลย ตรงนี้บอกก่อนนะคะสำหรับ ตัวของใครที่ใช้ระบบ iOS เนี่ยกดตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแค่ขนาดให้คุณเลือกตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสนะคะ แต่สำหรับ Android มันจะมีความแข็งแล้วก็ขนาด ตัวความแข็งเนี่ยมันคือความฟุ้งเอาปรับให้ดู มันคือความฟุ้งของหัวพู่กันค่ะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราไม่อยากได้งานที่แบบเป็นขอบแข็งๆอ่ะเหมือนไดคัตรูปไปแล้วเป็นขอบแข็งๆคมๆอ่ะก็คือใช้ตัวนี้ได้ ตรงเนี้ยจะใช้อยู่ประมาณ 95 ถึง 98เอาใช้ 95 ส่วนขนาดของหัวพู่กันนะคะ ก็ปรับตามความเหมาะสมของพื้นที่ได้เลย ถ้าพื้นที่ตรงที่เราต้องการลบมันเล็ก ก็อย่าไปใช้หัวใหญ่มาก อันนี้นะคะ ออมจะใช้อยู่สักประมาณ 20 แล้วกัน ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการเก็บงานได้เลยค่ะ ทำการลากนะคะ เก็บขอบงาน ได้เลย เราก็จะไล่ลงมาแบบนี้สำหรับวิธีการเก็บขอบพวกนี้นะคะ ไม่ว่าจะแบบคุณจะไดคัตด้วยเป็นของเป็นสิ่งของหรือเป็นคนนะ มันจะมีความฟุ้งๆติดมาแบบนี้ ให้คุณเลือกเก็บขอบงานก่อนทุกครั้ง และวิธีการเก็บขอบงานนะคะ ตัวนี้นะ ถ้ามันจะกินเข้าไปในตัวงานของเราบ้างนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าพอเวลามันกินเข้าไปเนี่ย มันจะมีความเนียนมากกว่า แต่ว่าก็อย่าให้กินเยอะเกินไปนะคะ สักประมาณแบบ มิลนึงอะไรพวกนี้ก็พอแล้วเนาะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเก็บขอบงาน อีกเทคนิคนึงที่ออมแนะนำเลยคือออมแนะนำว่าให้ทุกคนนะคะไล่เก็บขอบงานนะคะ จากด้านบนนะ เพราะว่าการลากนะคะ เก็บงานเนี่ยมันตัวนี้มันเหมือนวาดรูปอะซึ่งถ้าสมมติว่าเราลากย้อนขึ้นอะมันจะไม่ค่อยถนัด เพราะฉะนั้นตัวนี้ออมแนะนำว่าให้ทำไล่จากทางซ้ายนะคะ แล้วก็ลากจากด้านบนนะ ไล่จากช่วงบนลงมาแบบนี้ อันนี้ออมจะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ เพราะว่าตัวการไดคัตเนี่ยมันต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งเลย ถ้าเราอยากจะให้มันเนียนนะ บอกเพิ่มนะคะสำหรับใครที่สมมุติว่าลบแล้วมันเกินเข้ามาแบบนี้ คุณสามารถใช้ตัวลูกศรด้านบนตัวนี้เพื่อ back กลับก็ได้ เนี่ยกดตัวนี้นะคะ back กลับก็ได้ แต่ตัวนี้ออมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ เพราะว่าถ้าเวลาเราลบไปเรื่อยๆเนี่ยมันเหมือนทำไปหลายขั้นตอน เวลา back กลับมันอาจจะทำให้ระบบของเขา error ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าสมมติว่าคุณลบเกินเข้ามาแบบนี้ แนะนำว่าให้คุณใช้ตัว พู่กันนะคะ ในการเติมพื้นที่กลับเข้ามา จะดีกว่านะ อันนี้นะคะเราก็จะลบไปเรื่อยๆนะคะ ลบไปจนเสร็จเลยนะ อันนี้นะคะออมก็เก็บให้ดูคร่าวๆนะ จริงๆแล้วตัวนี้ มันต้องเก็บมากกว่านี้ แต่ว่าอันนี้ออมเก็บให้ดูคร่าวๆว่าการลบพวกนี้มันคือการเก็บขอบงานให้มันเนียนขึ้น ตัวนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการบันทึก แต่ก่อนบันทึกคุณเช็ครูปให้ดีก่อน เผื่อบางทีนิ้วมันไปโดนตรงไหนเนี่ย พอมันโดนนิดนึงมันก็ลบออกไปแล้ว เพราะฉะนั้นก่อน จะออกเช็คให้ดีก่อนว่ารูปเนี่ยโอเคแล้วหรือยัง มีตรงไหนที่ต้องลบเพิ่มเติมไหม ถ้าไม่มีแล้วนะคะ ก็กดบันทึกได้เลย บันทึกอยู่ที่มุมขวาด้านบนนะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าสำหรับการไดคัตด้วยฟังก์ชันตัดออกเนี่ย ตัวนี้เวลาที่คุณไดคัตแล้วเนี่ย รูปที่คุณไดคัตมันจะถูกเก็บอยู่ในระบบของตัวแอปด้วย คือมันจะอยู่เป็นสติกเกอร์ ซึ่งตัวนี้สามารถเรียกใช้งานซ้ำได้ในฟังก์ชันสติกเกอร์นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยตัวฟังก์ชันสติกเกอร์นะคะ เข้าไปแล้วเนี่ย เลือกที่สติกเกอร์ของฉัน เลือกคัตเอาท์ตัวรูปที่เราไดคัตเนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้ เห็นไหม อันนี้ก็คือเราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ ตอนนี้เอาบอกเพิ่มสำหรับตัว ระบบ iOS แต่ว่าใครบอกว่าเฮ้ยฉันก็อยากได้ขอบที่มันแบบไม่ได้คมมากเหมือนกันต้องแก้ยังไง เพราะว่าในตัวบรัชหรือตัวพู่กันตัวยางลบมันไม่มีให้เลือกความฟุ้ง ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติต้องการลบให้คุณเลื่อนนะคะมาขั้นตอนแรกคือยังไงก็ต้องเข้าตัวตัดออกนะ แล้วก็ทำการลบให้เสร็จ แต่ถ้าต้องการลบความคมให้มาเข้าที่ฟังก์ชันวาดค่ะ ตัวนี้ฟังก์ชันวาดนะ กดเข้ามานะคะ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ วิธีก็ง่ายๆเลยนะ ให้คุณนะคะ กดที่ layer ก่อน ตัวนี้เป็นไอคอน layer ที่อยู่ทางขวานะคะ ตัวนี้นะ กดให้มันขึ้นแถบแบบนี้ก่อนแล้วเช็คก่อนตัวนี้มันจะมีเป็น layer ขึ้นมา ให้คุณกดนะคะ เลือกที่ layer รูปของเราก่อน เสร็จแล้วกดปิดนะคะ เข้าไป เสร็จแล้วนะ ก็มากดที่ตัว ยางลบค่ะ ตัวนี้นะ แล้วใช้2นิ้วนะคะ ขยายก่อน ทำเหมือนกันเลย คล้ายๆกับตัวตัดออกเมื่อกี้เลย คือขยายให้ใหญ่ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไล่นะคะ เก็บจากด้านบนลงมา ตัวนี้นะคะ กดที่ยางลบอีกทีหนึ่ง ให้มันขึ้นหน้าตาแบบนี้ มันจะขึ้นมาให้เราเลือกหัวพู่กัน ตัวนี้นะคะ ให้คุณเลือกหัวพู่กันเป็นแบบฟุ้ง แบบฟุ้งคือแบบนี้นะ ตรงที่ออมชี้อยู่นะคะ ตรงนี้นะ ให้กดเลือกลงไปนะ ให้มันขึ้นสีฟ้าคุมว่าเราเลือกตัวนี้นะ เสร็จแล้วนะคะ ความทึบเนี่ยคืออยู่ที่100 ขนาดเนี่ยปรับให้เหมาะสม ตรงนี้เดี๋ยวออมใช้ขนาดประมาณ 20 ละกัน สักประมาณ 20 เสร็จแล้วก็กดตั้ง มันคือการตั้งค่าของหัวยางลบเรานะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการไล่ลบตามขอบไปได้เลย ตัวนี้นะคะ ลบให้กินขอบเข้ามานิดหน่อยได้ไม่เป็นไรนะ นี่นะคะ มืออาจจะบังหน้าจอนิดนึงนะ ประมาณนี้ คือเราก็ลบไปได้เลยสังเกตไหมว่า เนี่ยมันมีความฟุ้งมากขึ้น อันเนี้ยก็จะเป็นวิธีการเก็บขอบงานนะคะ เผื่อใครแบบว่า ทำการเข้าฟังก์ชันตัดออกแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันอยากให้มันลบคมมากกว่านี้ สามารถใช้ตัวฟังก์ชันนี้คือฟังก์ชันวาดในการทำงานต่อได้ ตัวนี้ถ้าลบเสร็จแล้วก็กดถูกมุมขวานะคะ ด้านบนออกมา อย่างนี้นะคะ แค่นี้เองก็จะเป็นวิธีการไดคัดรูปนะคะ แบบง่ายๆ อันนี้เป็นวิธีที่บอกเลยว่ามันเนียนด้วย แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าการไดคัดรูปมันจะเสียเวลานิดนึง เพราะฉะนั้นต้องให้เวลากับมันหน่อย ซึ่งตรงนี้นะคะ พอเราทำการไดคัดเสร็จแล้วเนี่ย ออมแนะนำว่าให้ทุกคนเซฟรูปนะคะ เอาไว้ในเครื่อง เพราะนี่คือขั้นตอนของการเตรียมรูปของเรา มีกี่รูปนะ สมมติว่าในแบนเนอร์ที่คุณจะทำไปลงโฆษณาเนี่ย มีรูปสินค้า3รูป มีนางแบบ2คน อะไรก็ตามพวกนี้นะ ทำการไดคัดให้เสร็จเรียบร้อยก่อน โอเคนะคะ ซึ่งตัวนี้มันต้องไดคัดทีละรูปอยู่แล้ว ซึ่งพอเราไดคัดเสร็จก็เซฟเก็บเอาไว้ในเครื่อง วิธีการเซฟก็กดลูกศรนะคะ มุมขวาด้านบน แต่ต้องอยู่ในหน้านี้ก่อนนะ หน้าที่เป็นฟังก์ชันรวมก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กดลูกศร มุมขวาด้านบน กดบันทึก บันทึกอีกทีหนึ่ง กดทำ แค่นี้นะคะ รูปที่คุณทำการไดคัดไว้ มันก็จะถูกเซฟอยู่ในอัลบั้มในเครื่องของคุณเรียบร้อยแล้วค่ะ